สวัสดีค่ะ คลิปจัดสวนคุณนายแม่ อี พี สี่ มาแล้วค่ะ แวะมาดูแคคตัสตรงระเบียงหน้าบ้านก่อนนะคะ สองต้นนี้เป็นโลบีเวียสีชมพูค่ะ มีต้นนี้บานพร้อมกันสามดอกเลยค่ะ ส่วนอีกต้นนี้ ต้นนี้กำลังจะบานอีก บานดอกเดียวเลยอีกสามดอกเป็นตุ่มอยู่ ต้นนี้เป็นตระกูลดินสอดำค่ะ นี้ยิมโน ยิมโนสีสดใส อ่า แมมชูแมน แมมชูแมนเมื่อวานบานไปแล้ว ตอนนี้ยังไม่บานนะคะ แดดยังส่องไม่ถึง ต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นนี้ต้นอะไร ติดไว้ก่อน โลบิเวียดอกสีส้มค่ะ น่ารักมาก ต้นนกฮูก มีอะไรมาติดเนี่ย ตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็นขี้จิ้งจก นกฮูกกำลังจะแตกตานะคะ เป็นตานกฮูก ขนนก ขนนกเหลือง นี้ ส่วนนี้เป็นกลีบมะเฟืองนะคะ กลีบมะเฟืองมาจากต้นใหญ่ต้นนี้ เด็ด เด็ดตรงเนี้ยมา แล้วก็เอามาปักลงในกระถางนี้ ต้นนี้ต้นอะไร อันนี้คอนโดนางฟ้า ตอนนี้เหลือ เหลือยาวอยู่อันเดียวนะคะ อีกอันถูกตัดออกมาแล้วก็เอามาปักใหม่ ปักแล้วก็จะมีจะแตก แตกออกมา ส่วนนี้เป็นยิมโนคาเลเซียม มาจากคอนโดเรา กำลังเป็นดอกตูมๆนะคะ สีชมพูอ่อน น่ารัก อันนี้ก็น่าจะสีชมพูอ่อนเหมือนกัน กอใหญ่ กอใหญ่อันนี้อะไรแม่ นกเหลือง นี่เป็นพวกขนแกะขนแมวนะคะ มันทรงพุ่ม ดอกสีชมพูหวานๆ ตัวนี้ขนนกขาว ตอนแรกมาแค่แบบก้อนเดียว ขนนกขาวเป็นทรงร่ม สวย ชอบ มีขนนกเหลือง อ่านี่จะเป็นขนนกขาวเหมือนกัน อ่าอันนี้เป็นขนนกเหลืองแบบยังกลมทรงกลม นี่นี่นี่น่ารัก ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้ อันนี้กระบองทอง คือเป็นต้นนี้นะคะ อันนี้ <laughs> เป็นต้นยาว ตอนแรกเป็นต้นยาว เสร็จแล้วก็ผูกปาดออกมา ปาดออกมาใส่ในนี้ แล้วน้องเขาก็ ขึ้น เป็นอันเล็กๆ ตุ่มๆตุ่มๆแต่อีกหน่อยก็คือจะเป็นฟอร์มกอ เหมือนกับพวกตระกูล ฝั่งนั้นนะคะ นี่มีหลายอัน อยู่รวมๆกัน อืม ประมาณนี้ นี่นี่เป็นบลู บลูสีก็สวย นี่ต้น อืม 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 นี่ อันนี้กำลังใกล้บานแล้วค่ะ ฮาโมโตะดอกสีเหลือง บานอะสวยมากเลยนะ ฮาโมโตะอะ ฮาโมโตะสีเหลืองบานแล้วนะคะ นี่ สวยไหมล่ะ บอกเขาไปว่าสวย อ๋อ เพิ่งเห็นว่ามีตุ่มดอกอีกสองตุ่ม สวยมากเลย นี่ก็เป็นตุ่ม อ่ะ ตุ่มดอก ใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่ เต็มเป็นดอก เยอะไปหมดค่ะ อ่ะ ให้ดูน้องบลูอีกรอบ น้องบลูสวยงาม นี่ต้นนี้ ว่านหางจระเข้ด่างนะคะ อ่า ต้นนี้ ต้นนี้ก็สวยดี หน้าตาประหลาด ต้นนี้ก็สวย เป็นทรงกลม หัวกลม ยังไม่หมด ข้างล่าง ข้างล่างก็มีค่ะ เยอะมาก ส่วนอันนี้ อันนี้กล้วยหอมจอมซน อ๋อ อันนี้เป็นอิชินอฟแองเจิลดอกสีชมพู อิชินอฟนูปต้าดอกสีขาวนะคะ ดอกใหญ่มาก นี่นี่ อันนี้ก็เพาะอยู่ อันนี้ยิมโน ย้ายมาดูฝั่งรั้วบ้านกันบ้างนะคะ นี่เศรษฐีพันล้านนะคะ และนี่เป็นหูกระต่าย อันนี้เป็นตุ๊กตาไม้ ส่วนนี้นะคะ ริบบิ้นชาลีที่เคยบอกว่ามีหลายสี อ่ะตรงนั้นก็มีริบบิ้นชาลีเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็คลิปที่แล้วก็พูดไว้แล้ว อ่ะ มาดู อ่ะ ข้างบน ข้างบนเป็นริบบิ้นชาลี คือหมู่บ้านเราค่ะ ปลูกมะม่วงกันเกือบทุกหลังนะคะ ซึ่งบ้านเราก็มีค่ะนี่ อ่ะ มะม่วง เมื่อเช้าอ่ะ สอยไปแล้วรอบนึง ซึ่งเดี๋ยวเย็นนี้สอยอีกนะคะ คือดกมาก เนี่ยไกลๆข้างนอก มะม่วงเยอะมาก เยอะทุกบ้าน อ่ะ ฝั่ง อ่ะ ฝั่งนู้นมีริบบิ้นชาลี ไปดู ไปดู นี่สีน่ารักน่ารัก ตรงนี้นะคะ อ่ะ อยู่กับต้นบลู น้องบลู อ่ะ ส่วนอันนี้เป็นปุ๋ยนะคะ ของแม่ ซึ่งหาสูตรได้ในตาม YouTube นะคะ พวกไข่ เอาไข่มาผสมกับผงชูรสอะไรเงี้ย หมักๆ กลิ่นค่อนข้างแรง แต่ตอนแรกก็งงว่าแม่เพาะอะไร ต้นมะละกอค่ะ เพิ่งรู้ว่าต้นอ่อนเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ เออเออพามาดู นี่นี่ มะม่วงค่ะ มะม่วง มะม่วงเยอะ อ่ะ อีกต้นหนึ่งก็มี แอบซ่อนอยู่ลูกใหญ่เชียว นี่ดอกแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ ดอกนี้น่ารักน่ารักนี่ อันนี้โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนสีชมพูหวาน ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ ข้างหลัง อ๋อ ตอนนั้นหายไปแล้ว อ๋อ ใบโขม ผักโขม หายไปแล้ว อ่ะ ตอนนี้มาแทนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเตยราชินีนะคะ กลายเป็นแบบพุ่มใหญ่มาก นี่เป็นดอกไม้แบบเล็กๆน้อยๆ ดอกไม้ปุ๊กปิ๊กน่ารัก เหมือนกันสามต้นนี้ อ่ะ ทีนี้ก็เป็นตระกูลพวกกระบองเพชรแคคตัส ข้างหลังนู่น โอพันเทีย เอ่อ ใบเสมา อ่ะ แอบมีจันผา จันผาก็ถูกเพาะมาด้วยนะคะ จันผาสี่ต้นข้างหลังอ่ะ แล้วก็มีพริก
ใครสนใจจันผาบอกได้เลยนะคะ เพราะว่าขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แจกฟรีค่ะ
คอนโดนางฟ้ายักษ์ เต็มค่ะ เต็ม อันนี้พญาไร้ใบ ไปนู่นพญาไร้ใบต้นใหญ่ อันนั้นก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่ อันนี้เป็น เอ่อ อะไรนะ สลัดได ฮ่า แล้วว่าเราจำถูกนะ อ่ะ แอบมีกะเพรา กะเพรามาจากไหนไม่รู้ แล้วก็นี่พวกใบเสมา โอพันเทีย ไปรอบๆฝั่งโน้น อันนี้มะนาวเนาะ มะกรูดมะนาว แล้วก็นี่เหมือนเดิม อ๋อ อันนี้คือน่าจะโดนปาดไปนะคะ พวกเนี้ย โดนปาดแล้วเอาไปเพาะใหม่ น้องก็เลยเป็นอย่างเงี้ย เป็นสองขยัก อันนี้เป็นพวก พวก พวกลิ้นมังกร ส่วนต้นนี้ เออ ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยสวยดี สีมันออกเทาๆ ต้นนี้เราไม่แน่ใจว่าต้นอะไร อ่ะ อันนี้ว่านงาช้างแน่ๆ อ่ะ ชวนชมสามต้น อ่ะ ต้นนี้ เราลืมเอง <laughs> ว่าชื่ออะไรนะคะ อ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือพวกอุปกรณ์ทำสวนของแม่ค่ะ แต่ตอนนี้เพชรชมพูไม่สวย น่าจะแบบอากาศมันร้อนมาก เรามาถ่ายตอนวันสงกรานต์นะคะ อ่า ต้นนี้ก็ใหญ่ขึ้น ฤาษีผสม พยัคฆ์หมอกดอกร่วงหมดแล้วค่ะ มาถึงไฮไลท์ คือต้นนี้เลย ต้นไฮไลท์ของเราในวันนี้ ที่มีพี่เคยถามมาว่าไฮเดรนเยียเป็นยังไงบ้าง เราจะมาอัปเดตต้นนี้ให้ฟัง ตอนแรกที่มาใช่ไหมคะ อยู่คอนโดเราอะที่เราได้มา ก็คือแบบน้องมีอาการใบไหม้แล้วก็ร่อแร่จะตายค่ะ เพราะว่าเราอะคือมันจะเป็นต้นเดียวอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตัดเพื่อให้แบบแตก การที่มันพอมันแตกปั๊บ มันก็จะทำให้กระตุ้นให้น้องออกดอก แต่ปรากฏว่าแบบสภาพอากาศที่คอนโดอะมันไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนดินอะไรเงี้ย ก็เลยขนกลับบ้านฝากแม่ดูแลค่ะ แม่ก็คือตัดใหม่ ตัดใหม่ ขอดูหน่อย ไม่รู้คือตอนเนี้ย อ่ะ นี่น่าจะเป็นตอเดิมของมันมั้ง ใช่ แล้วแม่ก็ตัดใหม่แล้วมันก็แตกขึ้นมา แตกขึ้นมากลายเป็นว่ามีสาม สามช่อ แล้วก็ออกดอกแล้ว ภูมิใจมาก เหมือนทำเองเนาะ แต่จริงๆฝีมือแม่ล้วนๆเลย ได้เป็นแบบไฮเดรนเยียดอกสีชมพูสดใสน่ารัก มุ้งมิ้งมาก แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวข้างในก็ตุมๆตูมอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องก็จะบานออกมาเป็นอย่างนี้ คือน่ารักมาก ส่วนดินเนี่ยก็แบบคอยเปลี่ยนเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคส ยังเห็นอยู่เลยว่ามีเม็ดปุ๋ยอยู่ ปุ๋ยละลายช้า เสร็จแล้วแม่ก็ใส่ปุ๋ยแบบปุ๋ยเร่งใบเร่งดอก ใส่ ใส่ไปเรื่อยๆอะค่ะ ซึ่งน้องก็คืองงมาก คือคิดว่าไฮเดรนเยียน่าจะแบบออกดอกหน้าหนาวอะแต่ออกตอนช่วงสงกรานต์อะซึ่งอากาศมันร้อนนะ เราก็งงกับน้องเหมือนกัน หรือว่าน้องอาจจะแบบปรับสภาพได้แล้ว อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีดอกไหมนะคะ คิดว่าน่าจะยังไม่มีนะคะ สองช่อนี้ แต่ว่าช่อนี้ดอกมาแล้วน่ารักมาก ไปแล้ว จบแล้วค่ะ คลิปนี้ มาอัปเดตให้ฟังหลังจากที่เราหายไปนานมาก หายไปเกือบปีไม่ได้ทำคลิปสวนคุณนายแม่เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็น อี พี สี่ละกันนะคะ คือก่อนหน้านี้มีช่วงหนึ่งที่ดอกไม้เยอะแล้วก็สวย ช่วงปีใหม่แต่แต่คือแบบเราไม่ว่างอัดคลิป เลยไม่ได้ถ่ายรูปดอกไม้สวยๆมาให้ดูกัน
ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง CHIM Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ